ค่ะวันนี้เราจะมาให้ดู การ ขัด ปูนสกิมนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราทาไป หนึ่งรอบ แล้วเราก็ขัดนะคะ อันนี้ที่เราขัดแล้วเรา สกิมไปแล้วรอบที่สองนะคะ พอแห้ง พอปูนสกิมแห้งเราก็ขัดด้วยกระดาษทรายนะคะ เวลาเราขัดเรา ก็เอามือลูบไปด้วยนะคะ ว่ามัน เรียบหรือยังถ้าตรงไหนไม่เรียบเราต้องสกิม แล้วเราก็ขัดใหม่นะคะ นี่นะคะ ขัดขัดขัดนะคะ นี่นะคะการขัดปูนสกิม เราก็ใช้กระดาษทรายขัดนะคะ การขัดปูนสกิมก่อนลงทาสีรองพื้นนะคะ มันจะทำให้ผนังดูเรียบและสวยงามนะคะ ถ้าเราไม่ขัดสกิมก่อน ผนังเราจะไม่เรียบ และทาสีไปแล้วก็จะไม่สวยนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะลงสีรองพื้น แล้วปล่อยไว้ให้แห้ง ปล่อยไว้ให้แห้งแล้ว ต่อมาเราก็จะลงสีจริงนะคะ อันนี้นะคะที่ช่างรัฐทำเหล็ก จากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ทำเหล็ก ทำเหล็กยึดระเบียง หลังคารอบบ้านนะคะ นี่นะคะ เราก็ยึด ทำเหล็กยึดติดกับคานที่เราเทไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะทาสีกันสนิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปล่อยทิ้งไว้ให้สีกันสนิมแห้งนะคะ เราก็จะมาตกแต่ง ทาสีด้วยสีดำนะคะ นี่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพามาดูว่า เราทาสีดำทาสีจริงเสร็จแล้วระเบียงจะสวยขนาดไหนนะคะ ค่ะ ค่ะดูคลิปช่างรัตน์เสร็จแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ กดให้ช่างรัตน์ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ